3 ปีแล้วค่ะ
3 ปีแล้วจริงๆเราได้โอกาสจากใคร
ค่ะ จากบอสจากพี่ชายแล้วนะคะพี่เบลฟินแลนด์ค่ะ
อ่า
แล้วก็พี่แพรว
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
หลายคนบอกว่าที่เราได้โอกาสตรงเนี้ยเพราะเราเป็นน้องของบอสบิ๊กรู้สึกยังไง
นั่นก็ส่วนหนึ่งค่ะ แต่ว่าเราก็เข้าใจ
อืม
ที่ว่าเขาจะพูดอย่างนั้นเนาะเราก็เข้าใจอยู่ค่ะ
อืม
แต่มันก็จริงนั่นแหละ
อืม
แต่ว่า เราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นน้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เท่านั้นที่เราจะมาทำงานที่นี่ได้ เพราะว่าพี่เราก็สอนตลอดว่าเขาว่ามึงเป็นน้องกูนะมึงก็ต้องทำให้เขาเห็นว่ามึงทำได้ มึงไม่ใช่ว่าเป็นน้องกูมึงจะทำอะไรก็ได้
เออ
เราก็ต้อง
แล้วพิสูจน์ตัวเองยังไงบ้าง
เราก็ไม่ได้เสียงดีเนาะพี่ แต่ว่าเราก็ตั้งใจทำงานมากๆ แล้วก็แบบว่าเป็นที่รักของ FC เนาะ
เออ
เราก็รู้สึกว่าเราเป็นตัวของตัวเองแล้วเราก็ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใครแล้วเราก็ตั้งใจทำงานของเราดีเพื่อนร่วมงานก็ดี
อืม อืม อืม
เราก็ไม่ได้ทำอะไรให้ใครอ่ะหนูคิดว่าหนูมาทำงาน
อืมอืม
ใช่ค่ะ
ตอนที่เราเข้ามาใหม่ๆเราโดนเรื่องเสียงตั้งแต่แรกไหม
โดนตั้งแต่แรกเลยค่ะ
เออ
คือตอนแรกยังไม่ได้ร้องเพลงนะพี่
เออ
แค่เข้ามา เฉยๆนะ
เออเออ
เข้ามาเฉยๆแล้วเขาก็ มันจะมีคู่ไม่ได้พูดถึงใครเนาะไม่ได้กล่าวถึงใครนะคะอันนี้ก็จะมีคู่จิ้นอยู่แล้ว
อ่า
คือตั้งแต่แรกอยู่ในวงอยู่แล้ว
อ่า อ่า
แล้วพอเราเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ร้องเพลงหรอกเราก็เข้ามาในคลิป
อ่า
พี่เราก็ถ่ายไปเรื่อยเปื่อยอย่างเงี้ยเห็นหน้าเราเขาก็ไม่ชอบเขาก็บอกว่าแบบใครก็ไม่รู้ออกไปได้ไหมอะไรอย่างงี้
อ่า เออ
พอ ไลฟ์สดครั้งที่สองหนูก็ได้ขึ้นนะคะ พอได้ขึ้นปุ๊บ เขาก็แบบเราก็เสียงไม่ดีไงเขาก็ไม่ชอบเราอ่ะเขาก็แบบออกไปมายืนอะไรตรงนี้เขาก็ด่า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 เยอะมากพี่
อืม อ่า เออ จริงๆเอาเราจริงๆตอนนั้นเราจัดการกับพวกคอมเมนต์อย่างนี้ยังไง
เราก็ร้องไห้เราก็ไม่ได้จัดการอะไรเราก็ร้องไห้เราก็อ่านตลอด
อืม
เราก็ทนไม่ไหวที่เราจะไม่อ่านเนาะเราก็เห็นเราก็อยากอ่าน
เออ เออ
แล้วก็เสียใจมาก
เออ
ทุกวันนี้ก็ยังโดนอยู่ก็เหมือนเดิม
เออ
เสียใจมากแต่ว่าทุกวันนี้ก็ ทีมงานอย่างเงี้ยพี่แพรวพี่บีก็ support ดีก็บอกว่าไม่เป็นไรนะให้กำลังใจเพราะว่ามันก็จริงนะที่เขาด่าเรามาอย่างเงี้ยเราก็
อืม อืม
พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆถึงอาจจะช้าแต่ก็ยังทำอยู่ยังพัฒนานะคะ
อืม เออ
ถึงเขาจะด่าแล้วก็มันก็จริงอ่ะเราก็ไม่เป็นไร
อืม
เราก็ยิ้มไปเราทำอะไรไม่ได้ค่ะ
เออ เอออย่างเรื่องเสียงคนมองบอกว่าแบบเราไม่ควรมาเป็นนักร้องหรอกไปเป็นแดนเซอร์มาเอออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไปเป็นแดนเซอร์ดีกว่าอะไรอย่างงี้เยอะค่ะเยอะมากคนมันอย่างเงี้ยเราก็เข้าใจมันก็จริงแหละแต่ว่าเราก็ทำยังไงได้เนาะเรามาทำงาน
เยอะ อืม เออ
เราก็ตั้งใจเรามี FC ที่รักเรา เราก็หนูไม่ได้อยากแคร์คนที่ด่าเรานะ
เออ
ไม่ได้อยากแคร์เลยแต่ว่า เราจะแคร์คนที่เรารักคนรักเรา FC เราเยอะนะอันนี้มั่นใจว่า FC เยอะมากแล้วเขาก็รอดูเราเยอะมาก
เออ
เราก็ต้องทำให้เขาเห็นว่าเรามาทำงานเราต้องตั้งใจทำงาน เราไม่อยากจะซีเรียสคนที่มาด่าเราเขาไม่ได้ให้เงินเรา ก็ช่างเขา
เออ
ใช่ค่ะ แล้วก็พี่เราก็บอกนะว่าแบบ
เออ
FC มึงเยอะแยะมึงก็ต้องสนใจ FC มึงไม่ต้องไปสนใจคนที่เขาด่า
เออ เออ
ถึงในใจเราจะเสียใจเลยจะด่าคืนมากเลยแต่ว่า
เออเออเออ
เก็บไว้ไม่เป็นไร แล้วก็ศูนย์อยู่ในใจนั่นแหละค่ะศูนย์แต่ว่าเก็บไว้ในใจ
มันร้องไห้บ่อยไหมกับคำที่แบบเขาด่า
บ่อยมากจนเป็นไมเกรนค่ะไมเกรนเรื้อรังเลยนะ
อืม อืม
แล้วเข้าโรงพยาบาลช่วงหนึ่ง3
อืม
เดือนเลย
โอ้
แบบไปบำบัดตัวเองเพราะว่าเครียดมากร้องไห้ทุกวันเลยค่ะ
อืม อืม
เจ็บมากอะ
แล้วอย่างคืออยู่มา3 ปีเรามีออกสักซิงเกิลหนึ่งอย่างที่เป็นของตัวเอง
กำลังจะออกค่ะพี่
อ่า
กำลังจะออกวันที่ 24 ธันวาคมนะคะ เพลง
อ่า
ซีน2ตอนเป็นเพลงคู่กับ
อ่า
คู่พี่คู่น้องที่กำลังคู่อยู่ตอนนี้นะคะพี่วินเนอร์นะคะ
อ่า อ่า อ่า
ใช่ถึงจะเสียงไม่ดีแต่ก็มีเพลงเป็นของตัวเองนะคะ
ก็คือเห็นว่าที่ตอนที่เราเข้าห้องอัดแล้วโดนพี่บิ๊กโดนด่าจนร้องไห้
โดนด่า ใช่โดนบอสด่านะคะใช่อันนี้
เออ มันเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนนั้นคือเราทำไม่ได้จริง ๆ ค่ะ เราทำไม่ได้ ก็คือมันแย่แห้งแหม
อืม
มันทนไม่ไหวแล้วเขาก็ต้องด่าเฮาด่าเพื่อกระตุ้นให้เราทำให้ได้
เออ อืม
คือเขาไม่ได้ด่าแบบด่าสุ่มสี่สุ่มห้าได้พี่น้อง คือเขาก็ด่าเพราะเราทำไม่ได้จริงๆ
อืม
สุดท้ายก็ด่าจนทำได้จนได้ทำเพลงอะค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ
คือในตอนที่เราร้องไห้อะมันน้อยใจพี่เราบ้างไหมแบบ
มัน ก็มีความน้อยใจว่าแบบเออทำได้แค่นี้อะจะเอาอะไรอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เราก็บอกว่า
เออเออเออ
ทำไมทำได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่เราก็จริงแหละเสียงก็บ่ดีเนาะเฮ็ดจังไดมันก็ได้ซ้ำนี้อีหลี
เออ เออ เออ
แต่ก็ทำจนได้เป็นเพลงออกมา
เออ แต่เรารักในการร้องใช่ไหมอยากจะ
ก็รักค่ะ เพราะว่าเรารัก FC ด้วยเนาะแล้วเราก็รักพี่เรา เพราะว่าคำว่าเป็นน้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยคนอ่ะบอกคำนี้หลายหลาย
อืม เออมันทิ่มอยู่ในเออ
หนูกับ ใช่มันเจ็บมันเจ็บอยู่ในหัวใจเรานะว่าแบบ
อืม
เราไม่มีความสามารถเลยเหรอทำไมต้องแบบ
เออ
เรามาเพราะพี่เหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เราก็โดนด่าเยอะมาก
เออ อืม
หนูน่ะไห้ตลอดเลยเวลาไผด่าอ้ายหนูนี่
เออ อืม
ก็คือหนูจะพยายามทำให้ตัวเอง เก่งขึ้นมาเพื่อจะได้ไม่ต้องพูดว่าเป็นน้องผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถึงได้มาอยู่จุดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ค่ะ
ณวันนี้ที่เราแบบอยู่มา3 ปีจนใกล้จะแบบ จากซิงเกิลตัวเองกำลังจะออกแล้วเอออยากจะบอกอะไรกับแบบเออคนที่ไม่ชอบเราและคนที่ชอบเรา
เออใช่ค่ะ คนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ หนูก็จะทำต่อไปทำอะไรอย่างเงี้ยของหนูต่อไปคนที่ชอบก็อยากให้รักหนูไปนานๆเรื่อยๆนะคะสำหรับคนที่ไม่ชอบก็ไม่เป็นไร
เออ เออ
จะเม้นด่าเม้นว่าก็ตามสบายนะคะ
เออ
หนูหาเงินได้แล้วก็ทำให้ FC รักหนู
เออ
พี่หนูพ่อแม่หนูอยู่สุขสบาย ใครจะว่าอะไรก็ไม่เป็นไรค่ะ
เออ
ขอบคุณมากค่ะ
เออ เออแล้วสำหรับคนที่รักเราที่อยู่กับเรามานานแล้ว
ก็ ขอบคุณนะคะ คนที่รักเรารักในตัวหนูที่หนูเป็นอย่างนี้ หรือว่าอาจจะอยากให้หนูแบบปรับเปลี่ยนอะไรพัฒนาเพื่อตัวเองนะคะ แล้วก็เพื่อคนที่เรารักเนาะ
อืม
ก็ขอบคุณมากๆแล้วหนูก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายหนูนะคะ
เออ
<laughs> เออ
อยากจะขอบคุณอะไร พี่บิ๊กพี่แพรวที่ให้โอกาสเราจนเราได้มีเพลง
ค่ะ ขอบคุณบอสแพรวบอสบิ๊กนะคะ ที่ให้โอกาสบางทีหนูอาจจะดื้อแต่ว่าก็ยังก็สั่งสอนก็รักก็บอกเราตลอดจะมีด่ากันบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ก็ขอบคุณพี่บิ๊กพี่แพรวนะคะ ที่ให้โอกาสหนูมาตลอดเนาะเออหนูก็จะทำไม่ให้ทำทุก ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังเออไม่ทำให้บอสบิ๊กบอสแพรวผิดหวังแน่นอนนะคะโอเคค่ะ
เออ เอ อ อ่ะฝากเพลงฝากเพลงก่อน
ฝากเพลงนะคะซีน2ตอนพี่น้อง ออกวันที่ 24 ธันวาคมนี้นะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โชว์สักท่อนได้ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ได้ค่ะ โอเคเด้อเออ
อ่า
มา
แซบกว่าซอยจุแซบกว่าหมูกระทะนุ่มกว่าพิซซ่าฮอตกว่า MK สุกี้กะสินตอนน้อยสาว ทางพี่กินเบิดปีกะบ่เบื่อ